มาค่ะ เราเที่ยวตลาดนัดสวนไผ่กันค่ะวันนี้
วันนี้เราจะมาชมมาชิมมาเที่ยวของอร่อยกันนะคะ ของเมืองพัทลุงค่ะ มาเลยค่ะ
อา ตามมาเลยค่ะ
เชิญได้นะคะขนมปลานะคะ
ชิมได้นะคะ
วัยเอ่อวัยสามสิบอาจจะดูแบบใหม่ๆอยู่นะคะ ต้องเป็นวัยยุคแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
ขนมไข่ขนมไข่ปลาใช่ไหมคะ
อืมแล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดชั้นสองฝั่งนะคะเอ่อยังไม่แน่ใจค่ะต้องรอแม่ค้าเพราะว่าเลิกกันหมดเลยค่ะฝั่งนี้เพราะว่าเขาปิดร้าน
ของขึ้นชื่อพัทลุงค่ะ เรามาลองชิมไหมคะ ลองชิมกันค่ะ อร่อยไหมคะ
อย่า อืมอร่อยมากค่ะ
ขายขายยังไงคะแม่
ค่ะ ไม้ละยี่สิบค่ะ
ไม้ละยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ไม้ละยี่สิบนะคะ
ค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะแม่ค้าบอกว่าจะซื้อสี่ไม้สามสิบบาทค่ะ วันนี้ขอนำเสนอภาษาใต้นะคะ เรียกว่าหนำจุ่มพลก อร่อยค่ะ
น้ำพริกกะลาหรือน้ำพริกพลกนะครับ นะ เอ่อมี เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทำจากสมุนไพรในชุมชนนะครับ แล้วถ้วยของน้ำพริกนะครับ ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนนะครับ